เซฮายค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ร้อนอบอ้าวมากมายเลยอ่ะทุกคนเอ๋ย ไมเกรนกำลังจะถล่มอีกแล้วละสิเนี่ย ก็ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีมื้อแรกค่ะ วันนี้ไม่หิวเลยอ่ะ ท้องอ่ะ เขา เขารู้สึกว่า หมอรู้สึกว่าเขาบีบกระเพาะมันบีบอะ แต่หมอยังไม่ได้อยากทานอะไร แต่ก็ต้องทานตามหน้าที่อีกแล้ว น่าเบื่อเนาะ มีชีวิตเพื่อหน้าที่ ทานตามหน้าที่ <laughs> มาดูไหมคะ ทำไมคะ หิว หิว เดี๋ยว อันนี้วันนี้หุงข้าวเยอะอะ เยอะไปสำหรับหมอและพี่ลีโอเนี่ยเยอะ สำหรับวันนี้ไปอุ่นมาแล้วค่ะ อันนี้ต้มขาหมูนี่ของพี่โอทั้งหมดมาซดน้ำก่อน อันนี้ อุ่นแล้วเหมือนกันร้อนๆ ต้มไก่กับฟักนะจ๊ะ แกงส้มข้าวชะไข่ชะอม อืม กินชามะนาวสองแก้วเลยวันนี้ร่างกายแบบ แบบบอบนมหวานเป็นคุณขนมเม็ดขนุนจ้ะ วันนี้พลังงานน้อยมาก เพลียร่างอ่ะ นอนเยอะแต่ทำไมเพลียก็ไม่รู้ เป็นบางวันจ้ะ ทานข้าวค่ะ